สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในเช้ามื้อวันที่ 8 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 นะคะกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆค่ะเมื่อนี้ภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะเลขปลดหนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขปลดหนี้เขามาเป็น3ตัวตัดเด่นนะคะ2002เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ค่ะตัวเลขปลดหนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้มาติดตามแนวทางเหมือนเดิมค่ะคุณแม่มีของใครมาฝากคะ
เอาเลขปลดหนี้ก่อนกันแล้วกัน
ได้ค่ะ
จ้า เลขปลดหนี้นี่ก็ เอาเลขไปก่อนเนาะเราค่อยว่ากัน
ได้ จ้า
จ้า มี152
152ค่ะ
450
450ค่ะ
เน้น152
เน้น152ค่ะ
จ้ะ ที่จริงเลขมันมา752อ่ะลูกแต่ว่า7มันดับ
อ๋อ
ทุกหลักบนแกก็เลยเอา1แทน
ค่ะ
เห็นเลขปลดหนี้เขาว่าอย่างนี้นะ
เอารู้สึกว่า เหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะที่บอกว่าเพิ่นบอกว่า7ดับบนทุกหลักอ่ะ
ก็เขาคงจะรู้กันมั้ง
อ๋อจ้ะจ้ะ
คงจะทำเลขดับเหมือนกันหรือเปล่านี่แหละ
จ้ะ
แล้วก็08
08ค่ะ
68
68ค่ะ
58
58ค่ะ
52
52ค่ะ
50
50
50จ้ะ
50ค่ะ
แล้วก็เน้นไปที่52
52ค่ะ
วิ่งบน5
วิ่งบน5ค่ะ
จ้ะเลขปลดหนี้แล้วทีนี้ล่าง
ค่ะ
วิ่งล่าง5เหมือนกัน
วิ่งล่าง5ค่ะ
จ้ะ05
05ค่ะ
00
00ค่ะ
65
65ค่ะ
60
60ค่ะ
เน้นไปที่05
05ค่ะ
จ้ะ เลขปลดหนี้มันก็มีแค่นี้แหละ
จ้ะ
แม่ก็ไปถามดูมันเป็นธรรมดาเลขปลดหนี้มีเข้ามีไม่เข้าแต่ว่าก็มีคนเขาถูกอยู่
งวดที่แล้วก็ถูกนะแม่เลขนี่นะ
เขาไปตัดเอาเพราะมันมีตัวเดียวอ่ะเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
3ตัวมีตัวเดียวเขาก็เล่นตัดเอาก็เล่นไปอย่างนั้นแหละเขาก็เล่นตัดไปตัดมา เขาก็ถูกแล้วบางทีก็เข้าตรงๆบางทีก็เข้าแบบนั้นแหละ
อืม ค่ะ
นั่นแหละเขาจะตัดเอาเขาก็ถูกกันบ้างนั่นแหละเขาถึงอยู่กันได้แหละเขาคง
จ้ะ
นั่นแหละ
แต่ว่าปลดหนี้
แม่ยังแม่บางที
นี่ทิ้งไม่ได้นะแม่เนาะทิ้งไม่ได้ปลดหนี้นี่ทิ้งไม่ได้เลยนะ
แม่จะ ฮะ ก็ไม่ได้นะแม่ไม่ทิ้งแต่ก่อนนะ
อ่าค่ะ
แต่ก่อนแม่ สามบางทีสี่งวดเลยนะไม่เข้าอ่ะแอด
ค่ะ
จนแม่ท้อน่ะแม่โอ๊ย กูจะเล่นต่อไปไปหาทางอื่นเนี่ยถ้าแม่ฝักไปทางอื่นก็ผิดอีกอ่ะ
หนูคิดว่าถ้าแม่
เกิดไปเจอผิด
ฝากไปทางอื่นนี่แม่จะเป็นหนี้เยอะกว่าเดิมนะเนี่ยจะไม่หมดหนี้ด้วยซ้ำเนาะ
เออ นั่นแหละแม่ก็เลยต่อจากนี่
อืมค่ะ
ต่อจากนี่ก็เลยเข้าพอมันมาเข้าสามตัวตรงมันก็คุ้มเนี่ยทีนี้มันได้เยอะไง
ค่ะ
เออพอมันได้เยอะแล้วมันก็ได้ปลดหนี้ปลดสินไปมันก็หมด นั่นแหละทีนี้แม่ก็เลยว่าเออก็ลองดูก็เลยไม่ทิ้งมันเผื่อมันเป็น ก็คนที่เขาเล่นก่อนแม่น่ะเขาก็เล่าให้ฟังเขาก็ทำแบบนี้แหละ
ค่ะ
เขาก็ปลดหนี้ได้แต่เขาก็ไม่เลิกหรอกแต่เขาก็เล่นแบบใหม่เล่นแบบ พิจารณาน่ะ
ค่ะ
หาอาจารย์นู้นอาจารย์นี้มาใส่กันแล้ว ก็อาจารย์บางทีเลขมันเหมือนกันน่ะเนาะแอดเขาก็เอาไว้
ค่ะคุณแม่ จ้ะ
เขาก็เอาไว้ก็มันก็จะไม่เป็นหลายตัวไง
ค่ะ
แล้วบางทีมาตรงกับฝันเขาไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย
จ้ะ
เออโดยมากเขาจะเสี่ยงดูมั่งอะไรมั่งพวก ที่คนที่เขาเป็นหนี้ก่อนแม่นะ
จ้ะ
นั่นแหละเขาจะทำอย่างนั้น
คนนั้นที่เป็นหนี้นี่เขาหนี้หลักไหนคะแม่
เขาทุก เยอะเหมือนกัน
อืม
หลายแสนเหมือนกันแหละแต่ว่าเขาก็ปลดหนี้ของเขาได้เขาก็เลย แม่ก็เลยเล่าให้ฟังแม่เรียนตอนนั้นแม่ยังไม่เจอกับคุณนายหรอก
ค่ะ
คุณนายยังไม่ทัน ได้มาเจอกันก็เลยไม่นั่นหรอกถ้าแม่เจอกับคุณนายคุณนายปลดหนี้ให้หมดแหละ
ค่ะคุณแม่
<laughs> แล้วเขาก็จะให้แม่ นั่นเขาเองผ่อนก็เอง
ค่ะ
เออแต่ว่ามาเจอกันก็แม่หมดหนี้ไปแล้วแม่ไม่เล่นแล้วมาเจอกันอ่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นก็จะพากันเล่นกันนัวเนียไปหมดนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ถ้ายังเล่นอยู่น่ะคงจะ
ค่ะ
ไปด้วยกัน เล่นด้วยกันไปเลย
อืมค่ะ
แต่ทีนี้แม่ก็ไม่เล่นแล้วจบ
จ้ะ
ไม่ต้องไปโลภมันหรอกมันไม่มีใครรวย กับไอ้นี่หรอกความคิดของแม่นะแต่คนอื่นก็แล้วไป
จ้ะ
ความคิดของแม่น่ะ มือพารวยหวยพาจน
จ้ะแม่
ตัวแม่เองนะแม่ไม่ได้ว่าคนอื่นหรือว่าไม่แนะนำใคร
ค่ะคุณแม่
และแต่ความเชื่อถือของใครของมัน
ค่ะ
แต่แม่บอกกับตัวแม่เองว่า มือพารวยหวยพาจนแม่หมดเยอะกว่านี้แล้ว
ค่ะแม่
หมดมากกว่าไอ้เป็นหนี้เขานะหมดแต่ก่อนน่ะ
ค่ะ
ปีหนึ่งทีไม่ถูกเลยสักงวด
อือหือเนาะ
แล้วก็ซื้อทีหนึ่ง หลายหมื่นอยู่เหมือนกันบางทีอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถูกก็เป้งๆเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ให้ FC พิจารณาดูเอาเอง
ค่ะ
ว่าตัวไหนเลขที่ว่ามันมาคือกันเหมือนกันน่ะนะ แต่ก็จะไปเชื่อถืออะไรมากมาย
ค่ะ
ก็ลองดูแหละลูกแต่ว่า อย่างว่าละเนาะ คนจนก็เป็นหวยก็เป็นที่พึ่งบางคนน่ะ
ค่ะ
จากไม่มีเงินเลยบางคนนะ
จ้ะ
จากเงินไม่มีพอมีอยู่ไม่เท่าไหร่ไปซื้อหวยถูกเฉย
อืม
ได้มาต่อชีวิตต่ออีกบางคนนะ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็เวลาไม่มีก็ไปซื้อหวยก็ถูกเนี่ยแต่ว่ามันไม่ถูกเยอะ
จ้ะ
ถูกพอได้ใช้ได้อะไรได้นั่นบางคนก็เป็นงั้นแหละ
จ้ะ
เลขปลดหนี้ก็มีแค่นี้แหละลูก
อืมจ้ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูทวนตัวเลขเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามี FC ที่อยู่ในไลน์หนูท่านหนึ่งก็บอกว่า เขาก็ตามเลขปลดหนี้นี่ประจำจ้ะแม่เอาวันนี้เนาะแม่เนาะวิ่งบนล่างนี้วิ่ง5นะคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ตัวเลขบนก็จะมี152 450เน้นก็เน้น152นะคะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
สำหรับ2ตัวบนก็จะเป็น08 68 58 52 50ค่ะ
จ้ะ
เน้น52ค่ะ
จ้ะ
ทีนี้ชุดล่างนะคะล่างวิ่ง5ตัวเลขจับคู่ก็จะมี05 00 65 60เน้น05ค่ะ
จ้ะ
จ้ะคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วไอเนี่ยถ้า FC ไม่คิดไม่กลัวเลขดับน่ะ FC เอาไปเลย752
อ๋อที่จริงเขาได้752
ใช่แต่ว่ามันเจอดับไง
ค่ะ
แต่ดับชนเด่นไงดับชนเด่นแต่เขาก็เลยไม่เอา
อืม
เขาก็เลยว่า7กับ1มันตัวเดียวกันเขาเลยเอา1แทน
จ้ะ อ๋อค่ะแม่
นั่นแหละให้เอาอย่างนั้นแหละที่จริงมัน752นั่นแหละ
จ้ะ ค่ะแม่
แต่ทีนี้มันไปชนเลขดับไง
จ้ะ
เขาเลยเอา1มาแทนแต่ก็ลองดู
อืม ค่ะแม่
นั่นแหละ
จ้ะจ้ะ
ถ้า FC ชอบ7ก็7ไป
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่ที่มันชนดับเฉยๆอาจจะออกได้หรือออกหรือไม่ออกอย่างเงี้ย
อืม จ้ะคุณแม่
แต่เขาทำเขาก็อยากเน้นตัวเดียวอ่ะ
ค่ะ
ถ้าทำหลายตัวเขาก็ได้752 152อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้แต่เขาบอกว่ามันดับเขาก็เลย ตัดทิ้งออกไป
อืมจ้ะ
เอา 1มาแทนแค่นี้แหละลูก
ค่ะแม่
จ้ะจ้ะก็มีแค่นี้แหละคลิปนี้
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณแม่คะ
จ้ะจ้ะ
จ้าสุขภาพแข็งแรงค่ะคุณแม่ร่ำๆรวยๆค่ะ
จ้ะจ้ะลูก
จ้าจ้าสวัสดีนะคะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้ะ
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้พี่น้องคะ แนวทางตัวเลข เลขปลดหนี้นะคะ เอางวดนี้นะคะ แนวทางเพิ่นนะคะ เพิ่นให้วิ่งมานะคะ ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าให้วิ่ง 5 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ วิ่ง 5 บนล่างนะคะ ตัวเลขจับคู่นะคะ ชุดบนค่ะ 752 152 450 นะคะ สองโตบน 08 68 58 52 50 นะคะ ชุดบนเนี่ยนะคะ เพิ่นเน้นอยู่ที่ 152 กับ 52 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้เลขล่างค่ะ ล่างวิ่ง 5 นะคะ ตัวเลขจับคู่มี 05 00 65 60 นะคะ เน้น 05 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ เลขปลดหนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่โคราชค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณนายนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ